ไปเริ่มกันที่เหตุการณ์ทหารพรานปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ ซึ่งทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้อาวุธสงครามด้วยในการปะทะครั้งนี้ค่ะ
ค่ะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นระหว่างที่ทหารพรานอยู่ระหว่างการลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะคะทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งนายขณะนี้อยู่ระหว่างการปิดล้อมแล้วก็ตรวจสอบอยู่ค่ะ จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณถนนสายบ้านคอลอกาเอเขื่อนบางลางหมู่ที่ห้าตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาซึ่งสองข้างทางเป็นสวนยางพาราและสวนผลไม้ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นพื้นที่เพื่อตรวจสอบพร้อมกับนำตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บออกจากพื้นที่และนำตัวส่งโรงพยาบาล การตรวจสอบทราบว่าขณะเกิดเหตุขณะที่ทหารพรานชุดปฏิบัติการจรยุทธ์สังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สี่หนึ่งศูนย์ห้า ปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนแต่ว่ามีผู้ก่อเหตุไม่ทราบจำนวนดักซุ่มอยู่ในป่าสวนยางพาราก่อนที่จะใช้ปืนสงครามลอบยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่จนเกิดยิงปะทะกันประมาณสิบนาที หลังเหตุการณ์สงบลงก็พบว่าอาสาสมัครทหารพรานเปียนสิริสุขเสียชีวิตหนึ่งนายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมพื้นที่เพื่อเตรียมเข้าตรวจสอบหลักฐานโดยคาดว่าเป็นการก่อเหตุความไม่สงบของกลุ่มแนวร่วมที่เคลื่อนตัวอยู่ในพื้นที่อำเภอบันนังสตาและพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อหวังให้เกิดความหวาดกลัวค่ะ
Katik kali.